สำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนมกราคมของปี 2021 ค่ะไพ่ตรงกลางจับออกมาเป็นไพ่หนึ่งดาบค่ะ จริงๆหนึ่งดาบเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นไพ่ของความสมหวังดั่งตั้งใจนะคะ การตั้งใจทำอะไรสักอย่างอย่างไม่ย่อท้อนะคะ ทีนี้เนี่ยหนึ่งดาบเนี่ยค่ะนึกถึงไพ่ดาบนะคะมันเป็นไพ่ของลม มันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นมาแบบฉับพลันทันใดนะคะหนึ่งเรื่องเลยที่จะเกิดขึ้นแบบฉับพลันทันใดนะคะ นั่นคือเรื่องของเงินนั่นเองค่ะ เงินประกบนะคะ มาทั้งดาบมาทั้ง Tower นะคะสองใบนี้เป็นไพ่ของเรียกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันเป็นไพ่ของความกระทันหันพอมันเกิดขึ้นกับเรื่องเงินนะคะ คุณมีโอกาสที่ต้องใช้จ่ายเงินเยอะซะด้วยนะคะ ไปกับเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะ หรือการที่ต้องเสียเงินไปกับ plan ที่คุณไม่ได้วางไว้นะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องระวังนะคะ เพราะว่า 1 ดาบเนี่ยนะคะถ้าในพูดถึงในเรื่องของเงิน เรียกว่าเงินมันค่อนข้างจะมีความแบบฝืดขึ้นมาแบบอยู่ดีก็คือปุ้มต้องใช้เงินก้อนนี้ขึ้นมานะคะ ก็อาจจะต้องวางแผนเผื่อตั้งแต่ธันวาคมนี้เลยนะคะ แล้วก็มกราต้อง save เรื่องเงินเยอะๆหน่อยเพราะว่าอย่างที่ตูบอกคุณต้องเตรียมเงินสำรองไว้เลยก้อนนึงสำหรับใช้ในอะไรก็ไม่แน่ใจ แต่ให้เตรียมไว้ก่อนเยอะๆเลยนะคะสำหรับเรื่องเงินเนาะมาที่เรื่องงานกันบ้างนะคะงานนะคะใครเป็นฟรีแลนซ์บ้างบอกเลยว่างานด่วนงานไวงานเร่งงานรีบมีตลอดนะคะแล้วก็คนที่ทำงานประจำด้วยนะคะ งานประจำที่เคยเหมือนทำแล้วราบรื่นมาตลอดนะคะ เดือนนี้มันจะเป็นงานแบบสั่งตอนนี้เอาเย็นนี้เลย หรือสั่งวันนี้เอาพรุ่งนี้เลยนะคะ งานคือเยอะมากเยอะไปหมดนะคะ9ไม้ประกบคู่กับ9ไม้ซึ่งเป็นเรียกว่าเห็นไหมคะ คือไพ่ไม้เป็นไพ่ของงานทั้งนั้นเลย งานมันคือมันรุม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 ตัวเราเลยนะคะเราก็คือถือไม้เตรียมฟาดเต็มที่เลยนะคะ ก็เรียกว่างานของเดือนนี้ค่อนข้างจะชุกงานจะหนักนะคะ งานเข้าหลายอย่างเข้าหลายทางด้วย แต่สุดท้ายแล้วเขาตัวว่าคุณก็จะทำงานนี้ต่อไปได้แหละ แต่ว่าเป็นช่วงจังหวะของคนที่อยากจะเปลี่ยนงานเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่างานเดิมมันหนักมากอะไรเงี้ยค่ะคุณอาจจะได้รับ offer ดีๆเข้ามานะคะ offer ที่ว่าเนี่ยน่าจะเป็นงานที่คุณเจอในออนไลน์เนื่องจากว่าเป็นไพ่ดาบเนาะมันน่าจะเป็นงานที่เจอในอินเทอร์เน็ตนะคะ อาจจะทักมาจากใน LinkedIn หรือคุณเจอในแบบ job ต่างๆนะคะ ก็ให้เปิดเว็บดูอยู่เรื่อยๆละกันสำหรับคนที่กำลังหางานใหม่อยู่นะคะสำหรับเรื่องความรักค่ะ ความรักความรักคนโสดคนโสดคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนที่อยู่ไกลกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนต่างชาติก็ได้ หรือเป็นคนไทยด้วยกัน แต่ว่าอยู่ต่างประเทศคืออยู่ห่างไกลกัน แล้วคุณมีโอกาสที่จะได้ chit chat กันนะมันเป็นไพ่ของการแบบได้ chit chat กันเนาะแต่ถามว่าคนนี้นะคะ เจอแล้วเนี่ยถึงกับแบบจะได้คบในเดือนนี้เลยไหมยังเร็วไปนะคะยังเป็นเพิ่งเป็นไพ่นับหนึ่งเองเนาะอาจจะต้องค่อยๆศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆก่อนสำหรับ คุณผู้ชายถ้าเกิดว่ากำลังจีบใครอยู่นะคะ นาทีนี้จังหวะนี้มกรานะคะมาปีใหม่คุณต้องเป็นคนใหม่ค่ะคุณต้องแสดงออกอย่างชัดเจนเรียกว่าตามจีบเนี่ยมันคือต้องแบบตื้อเท่านั้นถึงจะได้มานะคะต้องตื้อแบบหนักๆด้วยตื้อแบบเต็มที่ทักตลอดไม่เคยแผ่วนะคะเนี่ยต้องคนโสดถึงจะมีโอกาสที่จะสมหวังนะคะส่วนคนมีคู่ คนมีคู่เนี่ยมันจะมีปัญหาปากเสียงทะเลาะกันแบบนิดๆหน่อยๆนะคะซึ่งมันอาจจะเป็นจากเรื่องที่เราอยู่ห่างไกลกันนะคะมันก็เลยทำให้มีปัญหานี้เกิดขึ้นได้นะคะและสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะได้เป็นไพ่7เหรียญนะคะกับไพ่1ดาบนะคะให้ระวังในเรื่องของอาการเกี่ยวกับลมในกระเพาะลมในช่วงช่องท้องที่ค่อนข้างเยอะที่ทำให้รู้สึกอึดอัดแน่นท้องนะคะบางคนอาจจะมาจากการที่กินไฟเบอร์เยอะกินผักผลไม้เยอะแต่ดื่มน้ำน้อยนะคะมันเป็นไพ่ของเห็นไหมคะเป็นไพ่ของพืชผลทางการเกษตรนะคะอาจจะกินเยอะไปหน่อยนะคะแล้วก็ดื่มน้ำน้อยไปมันไม่ balance กันก็เลยทำให้เกิดเรื่องของอาการแน่นท้องท้องผูกเกิดขึ้นได้นะคะก็ให้ระวังในจุดนี้ของเรื่องสุขภาพค่ะ